การสัมมนาของเรานะคะในหัวข้อท่องเที่ยวปลอดภัยไปทั่วไทยยุค COVID-19 ซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาสัมมนาการท่องเที่ยวโดยอาจารย์พัฒยศเพชรวงศ์นั่นเองค่ะและวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากเพจโสดท่องเที่ยวนะคะมาเป็นวิทยากรให้กับเรานะคะคอยให้ความรู้กับพวกเรานั่นเองค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะขอเชิญประธานฝ่ายนักศึกษานายศักดิ์ชัยทองอ่อนขึ้นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานสัมมนาและขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอำนาจเอี่ยมสำอางคณบดีคณะศิลปศาสตร์วังนางเลิง ขึ้นรับฟังวัตถุประสงค์และกล่าวเปิดงานสัมมนาในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ในนามของนักศึกษาสาขาวิชาการท่องเที่ยวคณะศิลปศาสตร์ ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอำนาจเอี่ยมสำอาง คณบดีคณะศิลปศาสตร์วังนางเลิ้งเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานการเปิดงานสัมมนาในหัวข้อ ท่องเที่ยวปลอดภัยไปทั่วไทยยุค COVID-19 ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครั้งนี้
ในการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยทั่วไทยยุค COVID-19 ในปีนี้ ตามวัตถุประสงค์ที่กล่าวรายงาน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สาขาท่องเที่ยวตระหนักถึงความสำคัญของบัณฑิตในยุค สี่จุดศูนย์ และตระหนักถึงสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันที่มีการระบาดของ โควิด สิบเก้า ซึ่งยังคงระบาดถึงแม้จะมีวัคซีนแล้วก็ตาม ซึ่งจะต้องเป็นการเตรียมความพร้อม ให้มีความรู้เท่าทันและสามารถจัดการ งานต่างๆได้อย่างเหมาะสมและก็มีการพัฒนาความคิดวิเคราะห์เชิงสังเคราะห์พัฒนาต่อยอดรวมถึงมีความตระหนักในการ ในด้านสังคมและมีส่วนร่วมมีความรับผิดชอบต่อสังคมที่สูงขึ้น กระผมหวังไว้อย่างยิ่งว่าในการ สัมมนา การท่องเที่ยวปลอดภัยไปทั่วไทยยุค COVID-19 ของสาขาวิชาการท่องเที่ยวในวันนี้จะประสบความสำเร็จ และก็ขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่าน กราบขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาร่วมในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานสัมมนาวิชาการในหัวข้อท่องเที่ยวปลอดภัยไปทั่วไทยยุค COVID-19 ณ บัดนี้ครับ
เป็นเวลาที่เราทุกคนนะคะจะได้พบกับวิทยากรสุดหล่อของเราทั้ง สี่ ท่านนั่นเองนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับวิทยากรจากเพจโสดต้องเที่ยวด้วยค่ะ
ออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ ในฐานะทุกคนเนี่ยก็สามารถทำอย่างเราได้
ความ passion ที่เกิดขึ้นคือมันสำคัญมาก แล้วเขารู้สึกแค่เนี้ยแล้วเขาก็จริงใจในการสื่อสารในการเล่าออกไป
เราเชื่อว่ามนุษย์มันก็หลีกไม่พ้นในการที่จะแบบดูสำรวจในการท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ใต้ผ้าของพี่เอิญก่อน ก่อนที่จะเห็นสิ่งนี้
มีน้องขอมาครับ
คือตอนแรกน้องนั่งตรงนู้นนะ แล้วน้องก็ย้ายมาตรงนี้
การที่เราแบบจับนู่นนี่นั่นมาหลาย ๆ อย่างรวมกัน คือถ่ายไม่ได้พักเลยปกติ เทปอื่นๆจะถ่ายแบบชิลๆถ่ายแบบ เก้าโมงบ่ายโมงก็พักแล้ว เพราะตอนนั้นพี่ต้นเขาเป็น produce เอง
พี่ไม่รู้ว่าจะเล่ายังไงว่าจะแบบใส่เฉยๆ ใส่ไปถ่ายในรายการหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำยังไงให้แบบว่า แค่หนึ่งช็อตแค่แบบว่าพี่เอิญใส่กางเกง จริง ๆ แล้วในตอนนั้นคือพี่เอิญใส่กางเกง ปกติเลย ไม่โป๊ใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วก็แค่เลือกช็อตที่เราจะเล่าแค่ตรงเนี้ย เออ
ก็โสด
นี่รายการคุยแหกโค้งว่ะ
ไม่เป็นธรรมดาคนโสดก็ต้องมีคนที่เข้ามาคุยด้วยอยู่แล้วครับ
เออ
ท่องเที่ยวอะครับมันมันเปิดประสบการณ์ เปิดโลกทัศน์เราหลายอย่างมากนะครับ ก็อยากให้แบบเออถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ยครับก็เออลองลอง เปิดโลกทัศน์ตัวเองตรงเนี้ยนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปท่องเที่ยวแต่ละทีแต่ละจังหวัดหรืออะไรเงี้ยเราจะได้ความรู้ใหม่ๆอะไรกลับมาอะไรเงี้ยมันก็จะกลับมาเอ่อ มาคิดกับตัวเองมา มาพัฒนาตัวเองได้อีกครับ แล้วเราเรียนกันสาขาตรงนี้แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้เราแบบเออเข้าถึงตรงเนี้ยจริงๆอ่ะแล้วพอเราได้ได้ทำงานออกมาเงี้ยเราก็จะเข้าใจมันจริงๆครับ